สวัสดีพี่น้อง ช่องแอ็ดคนไทบ้านครับ พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงครับอยู่ท่งอยู่ทาคือเก่าครับพี่น้อง ได้ก็แล้วแหย่ไข่มดแดงครับสมัยสำนึง บ่ได้กินนี่ครับแหย่มาเป็นน่ะ มดแดงหลายครับ มีต้นมะม่วงครับมื้อนี้ อยู่หน้าคือเก่าครับ กำลังเป็นโตครับสิเป็นแม่เป้งแล้วครับ คันว่ามาแง่นี่บ่ได้กินพี่น้อง
ห่าง
ห้างหมักแง่ครับแม่นห่างซะบ่นี่พี่น้อง
ห่าง ห่างแล้ว
ตีบ่ล่ะแม่
ห่างแล้ววะ
นี่บ่ล่ะแม่ ร่มเย็นสบาย
ห่างก็นี่
ห้างมันห่างไปเลยพี่น้อง
ได้ล่ะ ห่างก็เห็นอยู่นี่นะ
โอ้นี่ห้างหมักไง
ใครบ่
นี่ใครบ่
จัก มาแต่
ลงบ่ล่ะ อุ้ยลงไปแล้ว
โอ้ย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  กูที่หมดแล้วโอ้ย <laughs> หากินแม่มันเอ้ย พุ่นน่ะ
<laughs>
เขาโอกโลกอยู่ใต้ล่าง้พุ่น
โอ ย <laughs>
<laughs>
ว่าเตือกซ้ำ
เออว่าถีกระตาซ้ำ มึงเอ้ย
เสียดายได้ว่า มึงผลงานครับ โอ้พ่อได้กินอยู่พี่น้อง ไข่มดแดง โอ้มันหมานครับมันหมานแกงใส่ปลาคอมาแรงพี่น้อง นี่ใครวะแม่ ฮะลงตะกร้าวะ
ลงเฮียเฮียเครื่องนึง ขูเล่นกินเบิดซื่อ
ครับหลังจากแหย่มาแล้วก็สิ มาคัดแม่ออกตั้งหากเอาไข่ไว้ตั้งหากครับใส่ผ้าขาวครับ ผ้าขาวแกง ให้แม่มันติดผ้าขาวครับ แล้วก็ลูดออกครับ เดี๋ยวมึงจะถ่ายตอน แยกเสร็จแล้วให้พี่น้องมึงครับ ตอนนี้ขออนุญาตเอาแม่มันออกก่อนครับพี่น้อง ครับหลังจากห้องไปแย่มาแล้วก็ได้ครับ พอได้กินอยู่ครับไข่มดแดงเฮาตามธรรมชาติ อยู่ข้างหน้าครับข้างสวน ต้นส้มโอ แม่ เลี้ยงไว้ปลูกไว้ ให้มดแดงมาอยู่ครับส่วนตัวนี้เฮาสิเอาไปไว้ อยู่ต้นมันคือเก่าครับให้มันคืนชีพแล้วก็ เป็นแม่เลี้ยงออกไข่เฮากินอีกต่อไปครับ ไข่มดแดงครับ อาหารป่าครับอาหารชั้นสูงครับพี่น้อง ออกตามฤดูกาลครับน้ำแล้งพี่น้องภาคอีสานหลายครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้สู่คลิปในการให้ทำครับสำหรับคลิปนี้ก็คือการแหย่ไข่มดแดงครับมาเป็นอาหารยามมื้อแลง ไปแต่กินก้อยก็ได้ใส่ต้มปลาก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์นะครับเด้อ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ